เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้มาอยู่กับ Mr. SOLAS อยู่ในเกม INSIDE เกมอินดี้ จากค่ายเดียวกับ Limbo Limbo คุณผู้ชมรู้จักปะ ไม่รู้ ผมก็ไม่รู้จัก อ้าวเฮ้ย ไปกัน เราจะเริ่มกันที่ นี่มันที่ไหนกันเนี่ย งงไปหมดแล้ว ในป่าแห่งนี้ มีอะไรให้เราค้นหาไหม โห ลึกลับซับซ้อนจัดๆป่าที่ไหนมันจะมีกิ่งไม้แบบนี้ กิ่งไม้เฉยนั่นมันลำต้นไม้ <laughs> ใช่ไหมวะ มันใช่กิ่งไม้หรือลำต้นไม้วะ อี ไม่อยากกระโดดข้ามอ่ะ ไม่อยากลอดด้านล่าง เฮ้ย ใครน่ะ ซ่อนแอบก่อนคุณผู้ชมครับ เฮ้ย ถอย ไปกัน วิ่งสิครับ วิ่ง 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 เราต้องรอดว่ะ จะไม่มีอะไรทำให้เรา เสียชีวิต เฮ้ย มีคนเฉย เก็บกิ่งไม้ อย่าเห็น อย่าเห็นเนาะ ไม่เห็น ไม่เห็น ทำไมเขาตามล่าเราวะ อันนี้เป็นข้อสงสัยหนึ่งข้อ ข้อสงสัยไหมเขาเนี่ย โอเค รอดพ้นแล้วครับ ไปที่ไหนกันต่อ เฮ้ย นี่มันอะไรวะ ตู้เย็น จับได้ เฮ้ย เฮ้ย รถบรรทุก ไปได้ปะเนี่ย ลองดูนะ เฮ้ย โอเค น้องดูเศร้า ปีนกำแพงไม่ได้ เฮ้ย ดันได้ว่ะ เราก็ขึ้น โอเค ถึงแล้วครับ วันนี้ลงมา โอ้โห สูงนะน่ะ ตกลงมาไม่เจ็บเหรอ เงียม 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 มีหมาด้วย หมาน้อย กล่องนี้ นี่ใช่กล่องไหม ได้เลย ลากมาได้คุณผู้ชมครับ ตกหน้าผาตก ตก ตก ไม่ ขึ้นกล่อง โอ้ย ใครส่องไฟฉายอยู่ด้านล่างอ่ะ น่ากลัวจัดจัด มันจะเห็นเราไหมวะ มันไปทางอื่นไม่ได้แล้วอะครับ ต้องไปตรงอย่างเดียว เชี่ย เชี่ยหมา หมาตะลุยน้ำ หมาตะลุย โล่งอกไปที หมามันเหาะไม่ได้คุณผู้ชมครับ เรามันเหาะได้ เหาะเฉย อย่าเข้ามา มีหมาอีกไหมเนี่ย เฮ้อ ทำไมเงียบกริบ ไม่มีอะไรออกโผล่มาเลย เฮ้ย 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 คุณผู้ชม มันจะเห็นมันเนี่ย ตามมาแล้ว โอ้โห ส่องไฟฉายแล้ว ส่องไฟฉาย มีด้านล่าง มีด้านหลบ เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว โอ้โห หวาดเสียวจัดๆ ไปได้ละ เรายังรอดอยู่คุณผู้ชม รอดมาได้ไงใครจะรู้ ฝีมือ ฝีมือล้วนๆ เฮ้ย มาจอดอยู่ด้านหน้าว่ะ ชิบหาย เห็นนะ เห็น เห็น กิ่งไม้ ไม่ได้แดกดอกครับ ไม่ได้แดก ด้านหน้าก็มีละ โอ้ย โอ้ย อุ้ย สะดุด สะดุด เยื้อ ใครตามมาอีก มีน้องหมาด้วย มี โอ้ย ไม่ โอ้โห สามตัว สามตัว จุ่ม เอ้ย เอา <laughs> โดนอะไรปักหลังวะ เราต้องแวะหายใจตรงนี้ก่อนครับ ก่อนที่เราจะดำน้ำข้ามไป เพราะว่าเขาส่องไฟฉายเราอยู่ จากนั้นเราก็ดำน้ำครับ แล้วก็ว่ายผ่านไปจากแสงไฟ แล้วก็ไปโผล่ที่ด้านหลังแสงไฟนะครับผม เพื่อทำการแวะพักหายใจ แล้วก็ไปด้านหน้าต่อ แล้วก็จมน้ำหน่อย จมน้ำหน่อย เดี๋ยวเขาเห็น ไม่ได้นะ ไม่ได้ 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 เราจะตายเป็นรอบที่สองไม่ได้ เพราะว่าเมื่อกี้ขี้โม้ไปแล้วว่าเราจะไม่ตาย อู้เดี๋ยวลืม ลืมหายใจเฉย <laughs> <laughs> น้องหมู เฮ้ย นอนหมูท่ามกลางสายฝน ไปกันต่อ ทำไมหมูถึงมานอนตายอยู่ตรงนี้ มันเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชมครับ มันเกิดอะไรขึ้นกับเมืองแห่งนี้ มีคนตามล่าเด็กคนหนึ่ง แล้วก็หมูนอนตาย งงไปหมด งงไปหมดแล้ว เราต้องวิ่งไปต่อครับ อะไรครับโพส เอื้อ <laughs> หน้าเกือบทิ่ม กระโดดเหยียบรั้ว ไปกันต่อครับ ไปกันต่อครับ โห ไรข้าวโพด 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 อุ้ยยาวจัด จะหมดไร่ข้าวโพดเมื่อไหร่เนี่ย เฮ้ยอะไรที่พื้นน่ะ อะไรอยู่ที่พื้น <laughs> ลูกไก่ ลูกไก่หรือนกวะ ไก่แน่เลย มันเดินแบบ ลูกไก่มาก ไม่น่าจะเป็นนกหรอก เพราะว่ามันสีเหลือง ใช่ไหม เฮ้ย หมูเพียบ หมูเพียบ ไก่มันมาจากไหนเยอะแยะวะ โอเคครับ โอ้โห ปีนได้เฉย ปีนได้เฉยก็เข้าในนี้แน่นอน เนื้อ อย่า อุ้ย เจ็บ นี่อะไรอ่ะ จับ มีอะไรอีกปะ นี่จับได้ไหม สีแดง สตาร์ทเครื่อง สตาร์ทเครื่อง สตาร์ท ช่วยอะไรวะ ไปต่อไม่ได้ ลองกลับหลังดูคุณผู้ชมครับ ถ้าไปหน้าไม่ได้ ก็ต้องกลับหลัง เพื่อจะไปหาทางแก้ แล้วก็ไปข้างหน้ากันต่อ คุยอะไรวะ นี่ไง เปิดประตู จะปะ เฮ้ย อุ้ย ลูกไก่เพียบ ลูกไก่ตามเรามาว่ะ ลูกไก่ตามผมมา แล้วก็นี่มันน่าจะใช้งานกับลูกไก่เหรอ เอาจริงดิ มองสวิตช์อย่างนี้ ใช่เลย ใช้งานลูกไก่ ไม่ใช่แล้ว แสดงว่ามันจะดูดลูกไก่ มันเป็นเครื่องพ่นคุณผู้ชม ต้องใช้ลูกไก่พ่นไปเหรอ กลับมาหลังก่อนนะ แล้วกลับไปด้านนี้ครับ จากนั้นก็ ดึงกัน ดึงกัน เฮ้ย ไม่ติดลูกไก่เอาใหม่ <coughs> เอาใหม่นะครับ ไอหนุ่มเสื้อแดงนี่ไม่เหนื่อยบ้างเหรอ กลายเป็นไอหนุ่มไปแล้ว เมื่อกี้ยังเรียกน้องอยู่เลย มาหน่อย เดี๋ยวนายก็ไล่ตามเราอีก ซิ่งจัด ซิ่งจัดจัด จังหวะนี้แหละ ได้แน่คุณผู้ชม เชื่อผม จ้า โอ้ พ่น ไก่พ่น ยังกับลูกชิ้นไก่ ลูกชิ้นไก่ นี่ดันขึ้นไปครับ แล้วก็ขึ้นไปทางนี้ โอ้โห สุดยอด สุด อ๋อ ไปต่อได้แล้ว ได้ไหมนี่ ได้ไหมนี่ หือ ไปกันเลย ตุ๊บ โอ้โห มูนุ่ม มูนุ่ม โคตรนุ่มหมูเลย คุณผู้ชม ผมเจอ อะไร บางอย่าง โอ้โห ร่วงจากชั้นเลย เข้าไปครับ โอ้โห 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 อะไรเนี่ย อะไรกันเนี่ย อะไรกันเนี่ย หมูเต็มไปหมด หมูหนาว หนูหนาว หมูหนาว ยังไม่ตายเว้ย ยังมีชีวิตเว้ย มาดิ เล่นมือไหนวะ ไม่ถนัดเลย มันใช้ตัวลูกศรเดินอ่ะ ไม่ใช่ W A S D มันใช้ตัวลูกศรแบบ ซ้ายขวาขึ้นบนลงล่างอ่ะ เหี้ย เอาว่ะ เหี้ย เอาว่ะ ได้หนึ่ง เก็บของ เก็บของลงด้านล่าง ลงด้านล่าง กระโดด ลงบนหมู ไปกัน ไปต่อคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมครับ เกือบ <laughs> เกือบตก จับรถ ผู้ชมเห็นรั้วด้านหน้าไหม ใช่ คุณผู้ชมคิดเหมือนผมเลย กำลังใช้รถนี่เพื่อปีนขึ้นรั้ว รถจะเหยียบเรา เอาว่ะ สำเร็จอย่างต่อเนื่อง อะไรมันเป็นยึกยืออยู่ที่พื้นน่ะ นู่นด้วยที่ อะไรวะ ซากวัวเหรอ ซากวัว โอ๊ย โอ๊ย เหนียวหนึบ เหนียวหนึบ หนึบ หนึบ หมดแล้ว อุ้ย ปีนลื่นปลื้ดเลย ไปกัน รอดแล้ว ไปกันเลย เฮ้ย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  อะไรวะเนี่ย น้อนหมู ทำไมมันไล่ขวิดเราวะ เขาเรียกว่าขวิดไหม เอื้อย่า เอาว่ะ หมูคอมมานโด โคตรสุด ไอ้หนุ่มเสื้อแดงวิ่งเข้า มันจะ อี เป็นไงล่ะยืนเท่อย่างพระเอก ขึ้นได้ไหม ไม่ได้วะ อะไรมันกระดุกกระดิกอยู่ที่หางหมู แล้วนี่อะไรเนี่ยแล้วนู่นอะไรนั่น คน อย่าบอกนะ กระดุกกระดิกอย่างนี้ อี อี เชี่ยดูที่พื้นนี้ เต็มพื้นเลย What the fuck ขึ้นในนี่คุณผู้ชมครับ แล้วก็เฮ้ยควบคุมคน อย่างนี้ก็ต้อง เปิดให้เพื่อนเข้ามาใช่ไหม ไม่ใช่ว่ะ จับก่อนแล้วก็เดินกลับมาโอเคอุ้ยด้านบนร่วง ด้านบนโอเคบ้าว มาจับพร้อมกันดึงขึ้นเอื้อ โอเคครับ ช่วยกันช่วยกัน โอ้ยผิดผิดผิดดึงเหรอ น่าจะดึง เอาว่ะ ดึงเฉย สำเร็จ ถอดหัวครับ ถอดหัวแล้วก็ไปต่อกันอิ่วอะไรที่พื้นเนี่ย น่ากลัวจับแจด ด้านหลังมีอะไรไหมไม่มี ไปด้านหน้ากันต่อครับ คุณผู้ชมครับ นี่เรามาไกลได้ขนาดนี้กับการ ตายที่ไม่ นับว่าตายนะ แบบมันเป็นเหตุบังเอิญอะแบบผมลืมกด หายใจขึ้นมาบนบก โอ้โหดูท้องฟ้าสิ นี่คือของจริง นี่มันเกมนะเนี่ย นี่มันเกมนะ อะไรวะเขาต่อแถวอะไรน่ะนั่นมันรถบรรทุกที่บรรทุกคนมาเมื่อกี้ใช่ไหม ใช่เลยว่ะประติดประต่อกันแล้ว รถบรรทุกที่เอาคนมาเมื่อกี้ โอ้โห มาต่อแถวกันตรงนี้นี่เอง เราต้องเดินทางไปต่อครับ เพื่อพิสูจน์ว่าเขาจะ ทำอะไรกันกับคนเหล่านี้ที่มายืนก้มหน้ากัน เฮ้ย ก้มหน้าทำไม ไม่เข้าใจ ป๊าบเข้าให้ ไปต่อ ไม่ได้ มีโซ่ด้านหลังครับ น่าจะขึ้นไปทางนี้ใช่หรือไม่ ใช่หรือไม่ ฮึ เอาวะ ไปต่อครับ สุดยอดไปเลย เปิด หน้าต่าง ปีนหน้าต่าง ลูกไก่อยู่ในกำมือ ไม่ใช่ลูกไก่นี่หว่า ด้านบนมีของ ด้านล่างมีของ ด้านบนมีของ เสร็จเราแน่นอน เสร็จเราแน่นอน ไม่พ้นเนื้อมือผมไปได้หรอกครับ จังหวะแบบนี้ จะเก็บทุกเม็ดเลย เฮ้ ใช่ทางนี้หรือเปล่าเนี่ย ติดไม้ ด้านบนขึ้นได้ งั้นก็ดันไม้ไปด้านนี้เพื่อที่จะนี่น่าจะเป็นสวิตช์ดึงไม้ขึ้น ใช่ไหม โอ้ perfect perfect ปั๊บเข้าให้ มับเข้าให้ ถึงไหม อุ้ย ไม่ถึงว่ะ อีกนิดนึง อีกนิดนึงนะครับ อีกนิดนึงนะครับ โอ้ย ได้ว่ะ ได้ว่ะ เจอกัน เจอกัน ไม้นี่บอบบางจะเจอกัน เฮ้ย โอ้ เอาว่ะ ผมนี่รู้ทัน ลงด้านล่างเลยครับ ไม่ต้องยึกยัก ลงไปเลย ไหนว่าอะไรที่ตกลงมา อยู่ไหน เส้นสีเหลืองนี่อีกแล้วอ่ะ เส้นสีเหลืองจะมาตอนที่ เราจะเก็บ อะไรวะ มันเป็นลูกกลมๆอ่ะที่ผมเก็บตอนแรกนี่ไง เจอหนึ่ง จิ้ว ไปต่อครับ คุณผู้ชมเสย คุณผู้ชมครับ ถ้าเจอเส้นสีเหลืองๆ คุณผู้ชมบอกผมด้วยนะครับ นี่มันสวิตช์อะไรวะ ผมไม่เข้าใจเหมือนกันเลย แต่ว่ามันน่าจะเป็น โอ้ใช่แล้ว เราต้องแบบ จะอ๋อ ยกสวิตช์ดูก่อนเพื่อว่าเป็นสวิตช์อะไร โอ้ มันเปิดประตูได้นั้นครับ แล้วก็นี่น่าจะใช้สมอง เอามาใช้สมองกันเถอะไอ้หนุ่มเสื้อแดง ฮะ ใครวะน่ะ พอออกมาตรงนี้ครับ มีการเหยียบสวิตช์ด้านล่างที่พื้นคุณผู้ชมเห็นไหม เหยียบสวิตช์มันมี2สวิตช์2คน แสดงว่า เราต้องเหยียบให้มัน ให้มันพร้อมๆกันน่ะ มันถึงจะเปิดประตูให้เรา อธิบายยากจัง นี่ยืนแล้วนะ เป็นไงแน่นะ ใช่ไหม เอาเดินไปชนฝาด้านนู้น เอ้ย กลับมาอะไรกัน ก็ yes โอ้โห easy จัดจัด อุ๊ย รางรถไฟ ในตอนนี้ ย่า กระโดดไปเลย อะไรวะเนี่ย ฮะ อะไรเนี่ย ฮะ อุ้ย หวาดเสียว บนด้านล่างมีคนว่ะ ดูทิวทัศน์ของเขาสิครับ น่าจดจับจัดจัด มีเส้นสีเหลืองว่ะ ไม่พอ เส้นสีเหลืองทำพิษผมแล้ว เอาใหม่นะ กระโดดลงไปจับท่อก่อนนะ อันดับแรก แล้วก็จับท่อนะครับ ลงมาให้สุดครับ ลงมาเกือบสุด แล้วก็กระโดดไปจับบันไดครับ โอ้โห ลงไปตามเส้นสีเหลืองของเขา ซึ่งเป็นสายไฟอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็ทำการเก็บไอ้นี่ไป1เม็ด เก็บ กดตัวนี้ไม่ได้อะ กดนี่ได้ไหม ไม่ได้ มันกดแค่ตัวนี้อะ กดได้แค่ปุ่มเดียว บินกลับขึ้นท่อครับ น่าจะเป็นทางไปต่อของเรา อุ้ย ติดเฉย ติดได้ไงไม่รู้ โอเคครับ เฮ้ย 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 เกือบไปแล้ว นั่นแน่ ไม้บางๆอย่างนี้ อุ๊ย พูดไม่ทันขาดคำ อุ๊ย เอาละครับคุณผู้ชม ผมขอจบ EP ที่1ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม สำหรับใครที่เข้ามาชมกันแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ กับ Inside